สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วใน If Basic Tip วิดีโอที่สองนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องอิเล็กตรอนซึ่งเป็นอนุภาคซึ่งมีประจุมีมวลแล้วก็มีสปินแต่ไม่มีปริมาตรเรื่องราวของอิเล็กตรอนจะเป็นยังไงนั้นเราคงจำกันได้นะครับว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นอนุภาคที่มีประจุในอะตอมอะตอมหนึ่งก็จะประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนก็จะประกอบด้วยอิเล็กตรอน นะครับแล้วก็มีโปรตอนอยู่ตรงกลางไอ้โปรตอนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือมีประจุบวกอิเล็กตรอนมีประจุลบแล้วระบบนี้เราเรียกมันว่าอะตอมนี่คือแบบจำลองอะตอม ของ ของโบนะครับของโบซึ่งคนที่ ค้นพบก็คือตัวนี้คนนี้นะครับคราวนี้ ประเด็นที่จะมาเล่าวันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับว่ามวลคืออะไรแล้ววันนี้ตัวอย่างที่ที่ง่ายที่สุดแล้วก็เห็นได้ชัดเจนที่สุดว่าอิเล็กตรอนไม่มีมวลจะนำไปสู่วิดีโอข้างหลังว่า ระบบที่เราสนใจเนี่ยมันไม่มีมวลอย่างไร เราสังเกตนะครับอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากแล้ววันนี้อาจารย์จะบอกพวกเราว่า จริงๆแล้วอิเล็กตรอนมันไม่มีปริมาตร ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้นก็เพราะว่า อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเป็นวัตถุที่ที่ มันอยู่รอบๆอะตอมจริงๆแล้วมันกระจายเป็นกลุ่มหมอกกลุ่มหมอกในลักษณะ หลายๆอย่างนะครับมันไม่ได้อยู่เป็นวงกลมอย่างนี้แต่ว่ามันอยู่เป็นความน่าจะเป็น ในมัธยมปลายเนี่ยเราเขียนอิเล็กตรอนว่าโคจรเป็นวงกลมอย่างนี้เพราะว่ามันง่าย แต่พอเราใช้กลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมันจะกระจายเป็นลักษณะของความน่าจะเป็นที่จะเจอพวกมันตรงนั้นตรงนี้ทีตรงนั้นตรงนี้ทีหลายๆที่ อิเล็กตรอนมีตัวเดียวแต่ปรากฏหลายๆที่ คราวนี้สมบัติของอิเล็กตรอนจริงๆแล้วเนี่ยมันที่เราทราบก็จะมีมวล ซึ่งมวลของอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็เล็กมากนะครับซึ่งมันก็มีขนาด เก้าจุดหนึ่ง โดยประมาณคูณสิบยกกำลังลบสามสิบเอ็ดกิโลกรัม นี่ถือว่าน้อยมากนั่นก็คือหนึ่งหารด้วยสิบหารด้วยหนึ่งแล้วมีศูนย์อีกสามสิบเอ็ดตัวส่วนประจุของอิเล็กตรอนนะครับก็คือ หนึ่งจุดหก โดยประมาณคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าคูลอม ครับคูลอม คราวนี้ ก็จะมีสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือสปินสปิน S เท่ากับ n ส่วนสอง สามตัวนี้เราเรียกมันว่าคุณสมบัติของอิเล็กตรอน คุณสมบัตินะครับ คราวนี้ประเด็นที่อาจารย์จะพูดวันนี้ก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยเป็นอนุภาคที่ไม่มีขนาด แต่มีสมบัติสามอย่างนี้นะครับมันเป็นเรื่อง Amazing ยังไงของที่ไม่มีขนาดอาจารย์เลยพูดถึงเรื่องของที่ มีปริมาตรเป็นศูนย์ ปริมาตรเป็นศูนย์ นั่นคือ มีรัศมีเป็นศูนย์แล้วก็ไม่มีมวล รูปที่เราวาดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปของระบบที่เรียกว่าอะตอม ฉะนั้นอาจารย์จะพูดถึงแค่ของชิ้นนี้ชิ้นเดียว นะครับ โอเคเราพิจารณาระบบที่เรียกว่าอะตอมกัน อะตอมกันนะครับ แล้วก็มีอีกระบบที่ใหญ่กว่าอะตอมอย่างเช่นเป็นโมเลกุลนะครับเป็นโมเลกุลอย่างเช่น มี O นะครับแล้วก็มี H นะครับแล้วก็มี H นะครับอันนี้คือโมเลกุล โมเลกุล อันนี้คืออะตอม อะตอมโมเลกุลนี้ของน้ำนะครับน้ำ อะตอมตรงนี้ก็คือของไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ซึ่งซึ่งมี ประจุบวกอันเดียวแล้วก็มีประจุลบอันหนึ่งก็คืออิเล็กตรอนกับโปรตอน แล้วก็มีพิจารณาระบบที่เล็กกว่านั้นอีกคือ คือนี่คือนิวนิวเคลียส นิวเคลียสตอนนี้เราก็สนใจนิวเคลียสของอะตอมตัวนี้ก็คือเป็นแค่ประจุบวกตัวเดียว ก็คือนี่คือโปรตอนตัวเดียว อันนี้อันนี้โปรตอนด้วยนะครับ นี้จะเห็นว่าจะเห็นว่า แล้วตัวที่สี่ที่จะพิจารณาก็คืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนตัวเดียวอิเล็กตรอน ตัวเดียว ก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเรียงจากเล็กไปใหญ่ก็จะเป็น เล็ก ใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากนะครับเล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะครับเรียงไปอย่างนี้คราวนี้ถ้าสมมติว่าอาจารย์เกิดอยากจะกระตุ้น ในชั้นมัธยมหกเนี่ยจะมี เรื่องของการที่จะเอาแสงเนี่ยไปกระตุ้นอะตอมแล้วให้สเปกตรัมออกมาสำหรับน้องม สี่ ที่ไม่เรียน ก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่นการทำเลเซอร์เนี่ยคือการจะต้องเอาแสงก็คือรังสีโฟตอนเนี่ยไปกระตุ้นอะตอมให้ปลดแสงออกมา กลไกในการกระตุ้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็นสเปกตรัมของอะตอมและสเปกตรัมของอะตอมเป็นตัวบอกว่าพลังงานมันไม่ต่อเนื่อง เป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎีควอนตัม ดังนั้นถ้าสมมติว่าอาจารย์เริ่มจะเอาแสงนะครับเอาแสงกาสีนี้ดีกว่า ไปกระแทกนะครับระบบ คู่ระหว่างอิเล็กตรอนกับโปรตอนซึ่งเราเรียกมันว่าอะตอมนะครับอะตอม เอาแสงไปยิง ปั้งอย่างนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเนี้ยนะครับอะตอมทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยก็คือจะสั่นขึ้นสั่นลง พอสั่นขึ้นสั่นลงปุ๊บมันก็จะมีลักษณะของวงโคจรที่เปลี่ยนแปลงไปตามแบบจำลองอะตอมของโบก็คือวงโคจรของอิเล็กตรอนก็จะใหญ่ขึ้นในการใหญ่ขึ้นเนี่ยก็เป็นการลดขนาดของพลังงานศักย์นะครับพลังงานศักย์ <coughs> ฉะนั้นถ้าเป็นกรณีที่ใหญ่ขึ้นลดขนาดของพลังงานศักย์เนี่ยมันก็พอ มีการรับพลังงานเข้าไปในค่าค่าหนึ่งถ้าพลังงานของค่าของตัวนี้มากพอวันนี้จะไม่ได้สอนทฤษฎีควอนตัมอาจจะไม่ลงลึกตรงนั้น คราวนี้เมื่อมีแสงเข้าไปปุ๊บเนี่ยแสงได้ถ่ายเพพลังงานจนกระทั่งอิเล็กตรอนเปลี่ยนชั้นพลังงานมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นแสงก็ ที่เหลืออยู่นะครับแสงอนุภาคแสง ที่เหลืออยู่ก็กระเจิงออกไปกระเจิงออกไปเป็นแสงที่เหลืออยู่ กระเจิงออกไปส่วนพลังงานตรงนี้นะครับเมื่อ มีการ เปลี่ยนชั้นวงโคจรอิเล็กตรอนขึ้นไปชั้นที่มีรัศมีเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันก็พยายามจะลดลงมา ที่เดิม กลับลงมาที่เดิมไอ้การกลับลงมาที่เดิมเนี่ยมันจะต้องปล่อย ปล่อย การกลับลงที่เดิมก็คือต้องปล่อยพลังงานที่ส่วนต่างส่วนนี้นะครับที่เกิดจากวงโคจรที่เพิ่มขึ้นออกมา ไอ้พลังงานที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันออกมาเป็นสิ่งที่เราวัดกันได้ด้วย กราฟอย่างนี้ก็คือพลังงาน กับความถี่หรือว่าพอดกับความยาวคลื่นก็ได้แล้วไอ้สิ่งนี้เราเรียกมันว่า สเปกตรัมนะครับเราจะมีค่าเป็นห่วงๆไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ กราฟประมาณอย่างนี้สเปกตรัม ฉะนั้นจะเห็นว่ามีแสงเข้าไปนะครับสมมุติว่าแสงมีพลังงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไป นะครับมันถูกดูดกลืนเอาไปใช้อยู่สมมุติว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ดูดเข้าไปสมมุติว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วมันก็กระเจิงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าพลังงานมันหนึ่งร้อยไปหกสิบไปสี่สิบ สี่สิบที่เหลือกลายเป็นสเปกตรัมหกสิบก็คือกระเจิงออกไปผ่านออกไป แน่นอนว่าพลังงานแสงก็มีค่ามากพอที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนชั้นได้ ตามทฤษฎีควอนตัมแล้วเนี่ย ระบบอะตอมเนี่ยนะครับที่ประกอบด้วยโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะดูด พลังงานเป็นบางค่าเท่านั้นนะครับวันนี้เราจะไม่มาเน้นเรื่องนี้แค่จะบอกว่าการที่มันมีการดูดกลืนพลังงานเข้าไปแล้วปลดออกมาได้นั่นแปลว่าถ้าเรามองของอันนี้เป็นกล่องดำ เป็นกล่องดำนะครับ นั่นก็คือมันมีโครงสร้างภายในโครงสร้างภายในคือโครงสร้างที่ประกอบด้วยโปรตอนกับอิเล็กตรอน โปรตอนอิเล็กตรอนถึงให้สเปกตรัมออกมาแล้ววิชานี้เราจึงเรียกว่าวิชา Atomic Spectroscopy นะครับ กลายเป็นศาสตร์ที่เขาศึกษาในนักฟิสิกส์ก็ลอง Atomic Spectroscopy Scopy นะครับไม่ใช่สกูปิดูนะครับ ตอนนี้พอถึงโมเลกุลโมเลกุลของน้ำประกอบด้วยออกซิเจนไฮโดรเจนสองตัวก็เหมือนกันทันทีที่เราแสงไปกระแทกมัน แสงไปกระแทกมัน แสงไปกระแทกเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ทำให้ มีค่าพอดีที่จะไม่โมเลกุลเนี่ยมีการสั่นไปสั่นมาสั่นไปสั่นมาเหมือนเราเรามีลูกตุ้มอันหนึ่งแล้วเราไปตีมันนะครับสั่นไปสั่นมาพอสั่นไปสั่นมาปุ๊บมันก็ดูดพลังงานเป็นค่าหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มปลด ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า มันดูดไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีแสงที่ออกมาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดการสั่นอย่างนี้ สั่นวิ่งวิ่งวิ่งเข้าเข้าออกเนี่ยสั่นวิ่งขึ้นขึ้นขยับขยับในหลายหลายหลายแบบหลายแบบก็จะมีการ วิ่งกระแทกบ้างวิ่งไปบ้างสั่นเข้าสั่นออกว่าหมุนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วออกมาเป็น พลังงานส่วนที่เวลาจะกลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นพลังงานประเภทนี้เหมือนกันก็คือเมื่อพอตความยาวคลื่นที่ออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ของของของแสงที่ที่เหลือออกมา เวลาที่มันจะคายพลังงานเนี่ยครับ ให้เจ็ดสิบพลังงานกลายเป็นการสั่นปุ๊บมันจะคายพลังงานจะคายพลังงานในรูปของแสง ก็คือรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสเปกตรัมเหมือนกัน สเปกตรัมเหมือนกันฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งสองกรณีไม่ว่าอะตอมหรือโมเลกุลมีแสงเข้าไป มีแสงเข้าไปปุ๊บถ้าแสงมีค่าพลังงานมากพอมันก็จะดูดดูดเข้าไปปุ๊บแล้วรอการคายพลังงานคายพลังงานมันก็จะเป็นสเปกตรัมนะครับพลังงานที่ให้มาที่คายมันเนี่ยจะจะอยู่ที่ค่าความยาวคลื่นแลมดาที่ไม่ต่อเนื่อง อันนี้ก็เหมือนกันโมเลกุลก็จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันกับโมเลกุลทุกทุกชนิด แล้วก็จะมีวิชาที่เขาศึกษานี้เขาก็เรียกให้ชื่อกันก็คือเป็น molecular molecular spectroscopy spectroscopy อันนี้ก็ใช้กับนักเคมีเชิงฟิสิกส์หรือนักฟิสิกส์เชิงเคมีนะครับเคมีเชิงฟิสิกส์ก็คือ physical chemistry ส่วนฟิสิกส์เชิงเคมีก็คือ chemical physics นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับตั้งแต่ระดับนี้เป็นต้นไปของของนักวิทยาศาสตร์ คราวนี้ไปถึงนิวเคลียสบ้างเราหยิบเอานิวเคลียสนะครับมาสนใจตรงนี้ นะครับไอ้นิวเคลียสตรงนี้นะครับก็คือโปรตอนถ้าสมมุติเรามีแสงตัวหนึ่งวิ่งมาพุ่งพุ่งพุ่งยิงเข้าไป ปรากฏว่ามันก็มีแสง ที่เป็นแสงตัวเดิมของมันนี่แหละนะฮะที่มันใช้ไม่ได้ใช้ไปในการกระตุ้นเนี่ย อาจจะหลุดไปสมมุติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นสเปกตรัมนะครับ ไอ้ส่วนที่เป็นสเปกตรัมนี่แหละนะครับที่หลุดออกมา มันก็เป็น spectroscopy เหมือนกัน ฉะนั้นนิวโปรตอนตรงนี้มันเป็นนิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจน ฉะนั้นตรงนี้เราจะเรียกว่า nuclear spectroscopy เพราะว่ามันเป็นสเปกตรัมที่เกิดเป็นวิชาศึกษาสเปกตรัมที่เกิดจาก สเปกตรัมของโมเลกุล เห็นว่าทั้งหมดเนี่ย มี spectroscopy เกิดขึ้น ที่มี spectroscopy เกิดขึ้นเพราะว่าในนี้นะครับ ในนี้ แล้วก็ในนี้มีโครงสร้างภายในเราดูนะครับในอะตอมมีโครงสร้างภายในก็คืออิเล็กตรอนประกอบกับโปรตอนถือว่ามีโครงสร้างมีสองสิ่งประกอบกัน มีปริมาตรภายใน ในโมเลกุลของน้ำมีออกซิเจนไฮโดรเจนนี่ถือว่ามีโครงสร้างภายในมีโครงสร้างก็เห็นเป็นโครงสร้างอยู่เป็นโครงๆใช่ไหมครับ ส่วนในนี้เมื่อมีสเปกตรัมออกมาของนิวเคลียสนั่นก็คือโปรตอนจริงก็ต้องประกอบด้วยควาร์กสามตัว มีโครงสร้างภายในอีกเหมือนกัน จะเห็นว่าของที่มีโครงสร้างภายในเนี่ยเวลาเรากระแทกมันแล้วเนี่ยมันจะเกิดการสั่นไม่เชื่อลองเอามือตีหัวเพื่อนดูสิครับถ้าตีหัวเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะมึนก็แน่นอนมีโครงสร้างภายใน ฉะนั้นเมื่อมีโครงสร้างภายในปุ๊บ จริงๆแล้วระบบเล็กๆเนี่ยโลกจุลภาคเนี่ยเวลามีการชนปุ๊บเนี่ยพลังงานมันไม่หนีไปไหนหรอกฮะมันก็อยู่อย่างนั้นมันพยายามจะมี ปรากฏการณ์ชนแบบยืดหยุ่นเสมอ ฉะนั้นเมื่อเมื่อมันมีการชนปุ๊บเนี่ยมันก็พยายามที่จะรักษา เมื่อมีการสั่นปุ๊บ มันก็พยายามจะกลับเข้าสู่สภาพเดิม สภาพเดิมแบบที่มันเคยเป็น ก็เหมือนกับที่อะตอม รับพลังงานแสงหรือรังสีแสงก็คือแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ อี เอ็ม wave นะครับเข้าไปในช่วงบางช่วงคลื่นที่มีพลังงานสูง มันก็จะมีการ excite อย่างเงี้ยเปลี่ยนรูปร่างอย่างนี้ก็เรียก excite กระตุ้นแล้วกลับมาไอตอนกลับมาที่เดิมก็จะปลดสเปกตรัม โมเลกุลเป็นการ excite กลับมาที่เดิมก็ปลดสเปกตรัม พลังงานที่มันไม่ได้ใช้ก็เด้งมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ โปรตอนก็เหมือนกันก็เกิดสเปกตรัม ฉะนั้น โลกมหภาคของเรานะครับของที่ของที่เราเขย่าได้หรือกระแทกได้เนี่ยมันก็จะสั่นอยู่พักหนึ่งอย่างเช่นเราเอามือเขย่าเก้าอี้อย่างเงี้ยเก้าอี้ก็จะสั่นอยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็กลับไปตั้งอยู่เหมือนเดิม ก็เหมือนกันในอะตอม ในโมเลกุลในนิวเคลียสมันก็สั่นแล้วก็กลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าในโลกควอนตัมเวลามันให้มันให้สเปกตรัมที่ไม่ต่อเนื่องเพื่อเป็นการ confirm ทฤษฎีควอนตัม ดังนั้นแล้ว เหลือตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ยิงก็คืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเนี่ยมีปัญหานิดหนึ่งก็คือทันทีที่เราเอา เอารังสีแกมมานะครับก็คือแสงนั่นแหละฮะแต่ที่เป็นย่านความถี่สูงหน่อยความถี่สูงๆเรียกรังสีแกมมาไปยิงมันปุ๊บ พอไปยิงมันปุ๊บชนมันมันวิ่งมาตัวนี้เป็นอิเล็กตรอนตัวเดียวอิสระ อิสระคือแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ได้เป็นข้าทาสบริวารของนิวเคลียสมันไม่ได้อยู่กับนิวเคลียสมันวิ่งมันมาอิสระไม่ได้อยู่ภายใต้ แรงไฟฟ้าของประจุอะไรเลย ฉะนั้นเมื่อมันวิ่งมาปุ๊บชนปุ๊บปรากฏว่า ชนปุ๊บเกิดการชนในคล้ายลูกสนุกเลยมันก็เด้ง มันวิ่งมาอย่างนี้สมมติวิ่งมาตอนแรกอย่างนี้มาชนปุ๊บ เด้งอย่างนี้เลย แสงก็ไปอย่างนี้เลย ครับ ฉะนั้นมีการกระเจิงกันเกิดขึ้นแล้วการกระเจิงเนี่ยเป็นการกระเจิงแบบแบบที่เราเรียกว่าการกระเจิงยืดหยุ่นยืดหยุ่นนั่นคือพลังงานมันไม่เสีย ยืดหยุ่นพลังงานไม่เสีย ไม่ได้มีการดูดซับพลังงานไปเป็นสเปกตรัม และที่ให้มาก็ไม่ได้เป็นสเปกตรัมด้วย เป็นพลังงานที่มีค่าต่อเนื่อง ในกลศาสตร์คลาสสิกเนี่ยเราเรียกว่าการกระเจิงแบบทอมสัน นะครับถ้าเป็นการกระเจิงในกลศาสตร์ควอนตัมในเวอร์ชันอัปเกรดของกลศาสตร์คลาสสิกเราเรียกการกระเจิงแบบคอมตันซึ่งทำให้คอมตันได้รางวัลโนเบลไว้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วจะเห็นว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ไม่ไม่ได้ให้ไม่มี ไม่มีสเปกตรัมนะครับ ไม่มีคำว่า electron spectroscopy ไม่มีไม่มี electronic spectroscopy มีไม่มีสเปกตรัม ฉะนั้นเมื่อไม่มีสเปกตรัมเราจะถือว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ไม่มีโครงสร้างภายในนะครับไม่มีโครงสร้างภายในซึ่งแตกต่างจากอะตอม อะตอมนิวเคลียสหรือโมเลกุล นะครับ ก็อย่างที่พูดไปตะกี้นี้นะครับว่าของอะไรก็แล้วแต่ที่ อย่างเช่นเก้าอี้นะครับอยู่มีใครไปโยกมันนะครับมันก็จะสั่นไปสั่นมาสั่นไปสั่นมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมาปอกปอกแปกปอกแปกอย่างนี้นะครับ แล้วมาสักพักหนึ่งมันก็จะกลับมาสภาพเดิมนะฮะ สภาพเดิมเก้าอี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า อะตอมก็เหมือนกันนะครับอะตอมก็เหมือนกัน อะตอมซึ่งมีบวกกับมีลบถ้ามีอนุภาคแสงนะครับแสงก็คือแม่เหล็กไฟฟ้ารังสีแม่เหล็กไฟฟ้าไปกระแทกมันก็จะมีถ้าเป็นแบบโมหกก็วงโคจรก็ใหญ่ขึ้นถ้าเป็นแบบมหาลัยนะครับมันก็จะเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนรูปร่างของของ ที่อยู่ของอิเล็กตรอนอาจจะเปลี่ยนจากรูปร่างนี้ ไปเป็นรูปร่างอื่นซึ่งอาจจะเป็นดัมเบลเป็นรูปร่างอะไรแล้วสักพักมันก็กลับมาสภาพเดิม กลับสภาพเดิมเดี๋ยววันหลังจะสอนเรื่องทฤษฎีควอนตัมอันนี้ไม่ได้พูดเรื่องทฤษฎีควอนตัมแต่เป็นตัวอย่างกลับมาสภาพเดิมอย่างเดิม อิเล็กตรอนกลับมาสภาพเดิมเนี่ยนะครับ กลับสภาพเดิมเนี่ยมันต้องปลดพลังงานออกมาแต่กรณีเก้าอี้เนี่ยเวลามันกลับสภาพเดิมเนี่ยมันก็จะสั่นปอกแปกปอกแปกมันก็ให้อะไรฮะ ให้เสียงออกมานะฮะเสียงมา ซึ่งนี่คือระดับขนาดใหญ่ๆเป็นเก้าอี้นะฮะเสียงออกมาเสียงก็จะเป็นคลื่นธรรมดาไม่ไม่มีสเปกตรัมอะไรแต่ก็คือให้เสียงออกมา แต่ในกรณีของของอิเล็กตรอนเนี่ยสิ่งที่ให้ออกมาเนี่ยจะเป็นสเปกตรัมนะครับที่ไม่ต่อเนื่อง พอระบบเล็กๆเนี่ยทฤษฎีที่ใช้เป็นทฤษฎีควอนตัมควอนตัมขนาดเล็กๆฉะนั้น ในตอนนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังจะต้องเอามาใช้ก็คือว่าคอนเซปต์ก็คือว่า ของใดๆที่มีโครงสร้างภายใน มันจะให้สเปกตรัมได้ในระดับขนาดเล็กๆนะครับถ้าขนาดใหญ่ๆมันไม่มีสเปกตรัมหรอกแต่มันต้องให้ อะไรสักอย่างมาเช่นเสียงอะไรก็แล้วแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ ของใดๆที่มีโครงสร้างเมื่อใส่พลังงานเข้าไปจะดูดซับและปลดพลังงานออกมา ของใดๆที่มีโครงสร้างและมีขนาดเล็กมากๆระดับอะตอม ของพลังงานที่ปลดออกมาจะมีขนาดจะมีรูปร่างเป็นสเปกตรัมซึ่งมีค่าสูงสูงสูงลงสูงลงเป็นขนาดเป็นห่วงๆเป็นค่าเป็นห่วง พฤติกรรมที่พลังงานที่ให้มาเป็นห่วงๆอย่างนี้นะครับเรามีชื่อเรียกนะครับเขาเรียกว่าการเกิด quantization ของพลังงานหรือการเป็นห่วงพลังงานภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียก quantization of energy นะครับ คอนเซปต์อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับบางทีเราเห็นเราเรียนเรื่องคลื่นเราเห็นว่ามีโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่ทฤษฎีควอนตัม ทฤษฎีควอนตัมเริ่มต้นจากการพูดถึงการเป็นห่วงๆของพลังงาน ไม่ใช่ของความยาวคลื่นหรือของอะไรนะของพลังงานเท่านั้นนะครับเพราะว่าในทฤษฎีคลาสสิกการเป็นห่วงๆเนี่ยของความยาวคลื่นเป็นโหมดมีอยู่แล้วนะครับเรื่องเสียงก็มีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นของที่มีโครงสร้างเมื่อให้พลังงานเข้าไปมันปลดพลังงานออกมา ของที่มีโครงสร้างขนาดเล็กเมื่อให้พลังงานเข้าไปปลดพลังงานเป็นสเปกตรัมคราวนี้ถึงอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเดี่ยวๆนะครับตัวเดียวเมื่อให้พลังงานเข้าไปมันไม่ให้สเปกตรัมออกมามันกระเจิง มันกระเจิงเมื่อให้แสงเข้าไป อิเล็กตรอนกระเจิงเด้งมาเลยเหมือนลูกสนุกเกอร์เด้งรู้สึกว่าจะเด้งผิดทาง สมมติวิ่งมาตอนแรกอย่างนี้กระเจิงก็เด้ง ฉะนั้นเมื่อมีการกระเจิงออกของอิเล็กตรอนออกมาโดยที่ไม่ได้ให้พลังงานแสงไว้เป็นสเปกตรัมที่ไหน เราจะถือว่าเราไม่สามารถจะเช็คได้ว่าอิเล็กตรอนมีโครงสร้างภายในหรือเปล่าฉะนั้นอิเล็กตรอนตัวเดียวจึงไม่รู้ว่ามีโครงสร้างภายในหรือเปล่า และนี่เป็นวิธีการเดียวที่เราจะเช็คได้ว่าของมีโครงสร้างภายในหรือเปล่าหรือเปล่าโดยการที่ ใช้แสงหรืออนุภาคที่มีพลังงานอื่นไปยิงมัน การที่อิเล็กตรอนไม่สามารถให้สเปกตรัมได้เราถือว่าอิเล็กตรอนไม่มีโครงสร้างภายใน การที่มีไม่มีโครงสร้างภายในนั้นก็คืออิเล็กตรอนที่เราเคยเรียนในสมัยมัธยมปลายที่เราชอบเขียนตัวเนี้ย ผมก็จะบอกว่าเราเคยคิดว่าอิเล็กตรอนมีรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมครับกลมๆใช่ไหมครับ R ใช่ไหมครับแล้ววิ่งไปในกระแสไฟฟ้าในตัวนำไฟฟ้าใช่ไหมผมก็จะบอกว่า อิเล็กตรอน ไม่มีขนาด R เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์และอนุภาคอื่นๆที่เหมือนกับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับมีหลายตัวเลยเราเรียกอนุภาคพวกนั้นว่าเลปตอน เลปตอนหรือมีอีกชื่อหนึ่งมีอีกหลายอย่างมากก็จะมี พวกนี้เราเรียกว่าอนุภาคมูลฐานนะครับก็เรียก elementary particle ของ อนุภาคที่ไม่สามารถจะ excite ได้แล้วเนี่ยเรียก elementary particle เรียกอนุภาคมูลฐาน นั่นก็คือมันเล็กสุด เล็กสุดแล้วก็แน่นอนว่ามันปราศจาก ปราศจากปริมาตร ของที่ปราศจากปริมาตรเนี่ย แต่มันสามารถบรรจุมวลได้เพราะอิเล็กตรอนมีมวล อย่างที่รู้นะเก้าคูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ดนะฮะ มีประจุ ประจุมีสปิน ถ้าเราจะเรียนฟิสิกส์เราต้องมีความกล้าพอที่จะเดินออกจากความเข้าใจในชีวิตประจำวันไปสู่ความจริงที่คือเป็นความจริงที่มากกว่าที่เราเห็น อิเล็กตรอน ไม่มีขนาดถ้าจะเขียนอิเล็กตรอนจริงผมว่าจุดยังใหญ่เกินไปด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นของที่ไม่มีขนาดไม่มีปริมาตรแต่มีมวล มันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ที่ผ่านๆมาตอนที่เราเด็กๆนะครับเด็กน้องๆม สี่ หรือว่าตอนที่ผมยังเด็กกว่านี้นะครับ เรามักจะคิดว่ามวลเนี่ยคือเนื้อสารใช่ไหมครับเนื้อสารแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าของบางอย่างที่ไม่ได้มีเนื้อสาร มันก็มีมวลได้ แล้วแน่นอนว่ามันไม่มีเนื้อสารเพราะว่ามันมีขนาดเป็นศูนย์ ฉะนั้น ไม่มีเนื้อสารแต่มีมวล นะครับเมื่อไม่มีเนื้อสารแต่มีมวลไม่มีเนื้อสารมี R เป็นศูนย์นั่นก็คือมันไม่มีขอบเขตด้วย มันไม่มี ขอบเขตด้วย ตลกไหมครับของที่ไม่มีขอบเขตมีมวล มีมวล ไม่มีขอบเขต แล้วแน่นอนเมื่อไม่มีขอบเขตก็คือ ไม่มี สิ่งที่เรียกว่าเนื้อสาร ผมว่าคลิปวิดีโอนี้คงไม่มีใครมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เท่าไหร่นักหรอกครับเพราะว่า นี่คือความเข้าใจจริงๆนะฮะของของวิชาฟิสิกส์นะครับฉะนั้นสำหรับคุณครูหรือน้องๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ เวลาพูดถึงอิเล็กตรอนเนี่ย เรากำลังพูดถึง ของที่ไม่มีขนาดไร้ซึ่งปริมาตรมีมวลมีประจุแล้วก็มีสปิน ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเนื้อสาร ไม่มีขอบเขตนะครับคราวนี้เรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอน มันเป็นของที่ไร้ซึ่งขนาดแต่มีมวล อาจารย์จะมาขอพูดสิ่งที่เราเรียนกันมา ที่ชื่อว่าระบบนะครับทำไมต้องข้ามไปพูดเรื่องระบบเพราะว่านี่จะเป็นผลในการที่อาจารย์จะสอนน้องๆต่อไปว่า ฟิสิกส์จริงๆมันว่าด้วยเรื่องอะไรบ้าง ระบบเนี่ย เอ่อเรามักจะอ่านในหนังสือทั่วๆไปนะครับว่ามันคือสิ่งที่เราเราพิจารณานะครับเราสนใจ พิจารณาอยู่ แล้วก็หนึ่งจะมีขอบเขตชัดเจนใช่ไหมครับขอบเขตชัดเจนนะครับนี่แน่นอนนะครับ อาจารย์จะบอกว่า ในความหมายของวิชาฟิสิกส์อันนี้ไม่ถูก ไม่ถูกในความวิชาฟิสิกส์อาจจะถูกต้องในวิชาอื่น แต่ในวิชาฟิสิกส์เนี่ย อันนี้ถูกข้อเดียวแต่ขอบเขตเนี่ย ไม่ถูกแล้วเพราะอะไร อิเล็กตรอน อิเล็กตรอน มันเป็นระบบได้ไหม เป็นได้ มีมวลไหมมีมวลมีประจุใช่ไหม มีสปินถูกป่ะ มีมวล เอ็ม อี เนี่ย ขอบเขตมีไหมไม่มีขอบเขตทำไมไม่มีขอบเขตเพราะมันเป็นจุดไง จุดเนี่ยไม่มีขนาดเมื่อเป็นจุดไม่มีขนาดปุ๊บมันไม่มีขอบเขต ฉะนั้นอาจารย์จะขอนิยามคำว่าระบบในวิชาฟิสิกส์นะครับแล้วนี่เป็นจริงตั้งแต่ฟิสิกส์อนุภาคจนถึงจักรวาลวิทยาเลย นะครับอีกคำหนึ่งอย่างเช่นแสงเนี่ยแสงมีขอบเขตไหม ไม่มีขอบเขต อาจารย์อาจารย์ขอนิยามคำว่าระบบนะครับระบบคือ สิ่งที่ เราพิจารณาสิ่งที่เรา พิจารณา แต่ว่าต้องมี แล้วก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า คุณสมบัติ ขอโทษด้วยครับลายมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่ ที่เรียกว่า property property นะครับ อาจจะมีหลาย property ก็ได้ก็เลยเขียนเป็นพหูพจน์นะครับอย่างตัวนี้มีสามอย่าง คุณสมบัติเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นลักษณะนะครับอันนี้คือคุณสมบัติ คุณสมบัติ เป็นลักษณะ ที่คงทนนะครับคงทน ไม่ค่อยเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ฉะนั้น วันนี้จะขอจบคลิปนี้เพื่อพูดถึงเรื่องอิเล็กตรอนเป็นวัตถุที่ไม่มีขนาดจะขอจบคำว่าระบบ ระบบคือสิ่งที่เราพิจารณาเราต้องมีคุณสมบัติ ไม่จำเป็นต้องมีขอบเขตเพราะอิเล็กตรอน มีคุณสมบัติแต่ไม่มีขอบเขตครับอย่างแสงเนี้ยนะถ้าอาจารย์พูดถึงแสง แสงเป็นระบบไหมก็เป็นระบบ เพราะอะไรเพราะแสงมีคุณสมบัติคุณสมบัติอะไร คุณสมบัติของแสงก็คือ ก็คือความเร็วแสงครับความเร็วแสง v นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าในสุญญากาศนะครับในสุญญากาศเราจะเรียกมันว่า C ซึ่งมีค่าประมาณสามคูณสิบยกกำลังแปด เมตรในหนึ่งวินาทีนะครับในหนึ่งวินาทีนั้นแสงมีเป็นเป็นระบบได้เพราะมีคุณสมบัตินะครับ ฉะนั้นอาจารย์ขอสรุปว่า ระบบคือสิ่งที่เราพิจารณาและมีคุณสมบัตินะครับ ระบบไม่จำเป็นต้องมีขอบเขต แล้วอาจารย์วันนี้ขอสรุปว่าอาจารย์ได้ยกตัวอย่างเรื่องของอิเล็กตรอนเป็นหลักเลยทำไมต้องพูดอิเล็กตรอนเพราะว่าในคลิปต่อจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ กลศาสตร์เรื่องของทฤษฎีระบบเรื่องของฟิสิกส์มัธยมปลายมันมันมันมองอย่างไงถึงจะเป็นแผนที่ความรู้นะครับก็ ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้ละแต่ว่าเดี๋ยวถ้าฟังไม่รู้เรื่องกอดูใหม่โอเคไหม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป